ถอย ดึงเลย ดึงเลย ดึง ดึงเลย แรงๆ เลย แต๊บ อยู่ไหม เออ อยู่ครับท่านผู้ชม ใส่ปลาไหลนะครับ ระวังเดี๋ยวขาด เชือกมันเล็ก มันล้วงเข้าไปดิ อยู่ไหม อยู่ครับ โอ้ย ไซส์สวยนี่หว่า <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับ นี่ กินลึกไหม โอ้ กินลึกว่ะ ไป ขึ้นไปข้างบนก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ ไป ขึ้นไปข้างบนก่อน ขอเบ็ดก็มีอันเดียวนี่แหละ ฮะ โห กินลึกครับท่านผู้ชม กินลึกมาก โห ไม่น่าได้แล้วว่ะเนาะ ต้องเอามีดมาผ่าเลยแหละ ใช่ไหม ดึงดูได้ไหม ไม่น่าได้เนอะ
จูบตรงนั้น
เออ เหยียบเลย ไม่ได้อะ ไปเช็ง ต้องเอามีดมาผ่าได้แหละ ขอเบ็ดก็ไม่มีละ นี่ ยุ่งเลยทีนี้นี่ เดี๋ยวไปเอามีดมาผ่าแล้ว เดี๋ยว โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้มาใส่ปลาไหลนะ โอ้โห หัวมันออกมาเลย มันดูดเข้าไปเลย โอ้ ปล่อย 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 ปล่อยสายไป กินแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
กินแล้ว ปล่อยสาย ปล่อยให้มันดึงไปก่อน มันคายเลยมั้งพี่เชง ยังไม่คายครับท่านผู้ชม
ตัวกว้างๆ นะ
ทีนี้กินคามือแล้ว ใหญ่ไหม ดึงดูไหม แรงๆ เลย ตึ๊ก
เนาะ
เออ อยู่ เร็ว ดึงเลย อยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ครับ ตัวนี้ตัวที่สอง
ประตูอะ
ฮะ
ประตู
ไม่ลึกหรอก ดึงดูได้ไหม
จุดหัวเองประตู
ค่อยๆ นะ เดี๋ยวมันขาด เออ โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ โอ้ย ตัวที่สองเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะ ตัวนี้ตัวที่สอง เออ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปดูข้างบนครับท่านผู้ชม โอ้โห กินง่ายมากอะ ตกปลาไหลด้วยไส้เดือน โอ้โห กินง่ายมากเลย ตัวนี้กินลึกไหม พี่เชง กินลึกไหม โอ้ น่าจะลึกอะ ถ้าลึกก็ต้องใช้มีดอีกแล้วแหละ เพราะเราไม่มีคันเบ็ดแล้วไง มีคันเบ็ดแค่คันเดียวนี่แหละครับท่านผู้ชม ผ่าได้ไหม เดี๋ยวดูก่อน ลึกไหม อู้ ลึกเนาะ โอ้ย เหมือนเดิมเลย ลึกเลย ต้องผ่าแล้วแหละ โอเคครับ เดี๋ยวขอผ่าปลาไหลกันนะครับ